ครับก็ สวัสดีนะครับ พบกันอีก เช่นเคยนะครับ กับครูโกนะครับนะในรายวิชาสุขศึกษาระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่3นะครับ สำหรับ คาบเดือนที่แล้วนะครับ ค้างไว้ก็คือ วัย รุ่น พัฒนาการของวัยรุ่น คาบที่แล้วนะครับเราเรียน พัฒนาการของวัยเด็ก วัยทารก มา สู่คาบนี้ก็คือวัยนะครับวัยของเราเองวัยรุ่น นักเรียนก็อยู่ในวัยรุ่นนะครับนักเรียน ตอนต้น วัยนี้นักเรียนจะสังเกตได้ว่า นักเรียนชาย จะมีรูปร่างร่างกายที่สูง กว่านักเรียนเพศหญิง แต่ถ้าช่วง วัย 12 ปี 13 ปีช่วงนี้นะครับช่วงม.1 ม.2 จะสังเกตได้ว่านักเรียนหญิงจะมีร่างกายที่สูงและโตกว่านักเรียนชาย นั่นแสดงว่านักเรียนหญิงจะ มีการพัฒนาการทางร่างกายที่เข้าสู่วัยรุ่นก่อน เด็กชาย 1-2 ปีนะครับทีนี้มาดู วัยรุ่น อันนี้ จากภาพนักเรียนคิดยังไงครับ แสดงถึงอารมณ์แบบไหน นักเรียนลองตอบในใจดูครับ เห็นภาพนี้นักเรียนคิดว่า เขามีอารมณ์แบบไหนเอ่ย ยิ้มแย้มพอใจหรือยังไงครับหรือโกรธหรือโมโห บอกว่าทำไม ถึงกล่าวว่า วัยรุ่นเป็นวัยพายุบุแคม เป็นวัยยังไงครับพายุบุแคมก็คือวัยที่โกรธง่ายโมโหง่าย ชอบความรุนแรงทำอะไรที่ ขาด ความยั้งคิด อารมณ์ผุนผันหันแล่นนะครับคือแบบ โมโหง่ายใช่ไหมครับนักเรียนสังเกตดูตัวเอง เป็นแบบนี้ไหม ไม่ฟังเหตุผล คิดได้ปุ๊บทำเลยคิดปุ๊บทำเลย และมันก็จะส่งผลเสียในตามมานะครับต่อไปนะครับ เปรียบเทียบกับ คุณตาคุณยายในภาพนี้ นักเรียนเห็นอะไรครับเห็นพระเหรอ ดูครับเห็นอะไรบ้าง เหตุใดคุณตาคุณยายถึงชอบเข้าวัดทำบุญนักเรียนเคยสังเกตไหมครับ ทำไมครับ นักเรียนก็ลองกลับไปถาม ตากับยายที่บ้านดูครับว่าทำไมคนแก่คนมีอายุชอบ เข้าวัด ทำบุญเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม อันนี้ให้กลับไปถามดูนะครับนักเรียน ทีนี้มาดู การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์แต่ละวัย ช่วงนี้ก็คือวัยของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงวัยของเราครับคือวัยของเราวัยรุ่น เราณที่นี้ก็คือเด็กนักเรียนนะครับไม่ใช่ครูนะครับ ครูก็ผ่าน ช่วงวัยนั้นมาแล้วนะครับนักเรียน เป็นช่วงวัยที่ สนุกมาก เป็นวัยที่มีความสุขมาก เป็นวัยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ วัยเรียน วัยรุ่นเป็นวัยที่สนุก เป็นวัยที่ ไม่อยากผ่านมาเลยครับนักเรียนสังเกตดูนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเช้ามาตื่นมาขอตังค์พ่อแม่มาโรงเรียน เที่ยวกินเที่ยวนอนใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูครับเห็นไหม วัยรุ่น เป็นบุคคลที่มีอายุช่วงระหว่าง13ปีถึง15ปีม.3 เราก็ประมาณ13 14 15ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับนักเรียนก็คือช่วงวัยเรานั่นแหละวัยรุ่น เป็นวัยที่ร่าเริงแจ่มใสนะครับดูไงบ้าง นี่บอกว่าเพศหญิง จะมีพัฒนาการเข้าสู่วัยรุ่น เร็วกว่าเพศชาย แต่หลังอายุ15ปีไปแล้วก็คือประมาณม.3 นะครับนักเรียนชายจะ โตกว่าสูงกว่าเพราะว่านักเรียนหญิงการพัฒนาการทางร่างกายจะช้าลงทีนี้ แต่กลับกันคือนักเรียนชายจะ มีการพัฒนาการทางร่างกาย ดีกว่าจะโตเร็วกว่า นี่ครับมันดูครับ ร่างกายของเพศหญิง สวยไหมครับแสดงสวยไหมครับสวย เป็นวัยสดใสนะครับวัยรุ่น ทีนี้เห็นไหมครับ13 ถึง 15 ปี ตาร่างกายก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างดูนะครับนักเรียน ใบหน้ามีสิวไหม สิวเกิดขึ้นตามใบหน้ามันเกิดจากอะไรเอ่ยเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนในร่างกายหรือเปล่าเกิดจากการทำงานของต่อมไร้ท่อในร่างกายหรือเปล่า หรือ เกิดจาก ความสะอาดไม่เพียงพอก็ว่าไปนะครับ ต่อมานะครับ เริ่มมีหน้าอก เริ่มขยายขึ้น มีขนขึ้น บริเวณรักแร้และตามที่ลับต่างๆนะครับนักเรียน ปริมาณไขมันในผิวหนังมากขึ้น มากกว่าเพศชายนะครับเห็นไหมเขาบอกว่ามากกว่าเพศชายประมาณ10 เท่า10%ต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนออกมากระตุ้นการตกไข่และทำให้เกิดประจำเดือน การเกิดประจำเดือนนักเรียนรู้นะครับเกิดจากอะไร เกิดจากไข่ที่ ไม่ได้รับการผสมจากอสุจิ ของเพศผู้หรือฝ่ายชาย เมื่อไข่ไม่ได้รับการผสม มดลูกซึ่งสร้างผนัง สร้างพังผืดก็มีเส้นเลือดสารอาหารต่างๆมา ห่อหุ้ม เพื่อที่จะ รองรับการฝังตัวของไข่แต่เมื่อไข่ไม่ได้รับการผสม ผนังพังผืดและมดลูกเหล่านั้นก็จะ หลุดลอก ออกมาทำให้เกิดประจำเดือนหรือรอบเดือนนะครับซึ่งมันเป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ต่อมาที่ครับดูเพศชาย เนี่ยหน้าตาเหมือนครูเลยครับตอนเป็นวัยรุ่นนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แยกไม่ออกเลยท่านนักเรียน มาดูเพศชายเป็นไงบ้าง เห็นไหม เหมือนกันนะครับนักเรียนคล้ายๆกันมีสิวขึ้นตามใบหน้าซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานของ ต่อมไร้ท่อหรือฮอร์โมนในร่างกายเรา สองเสียง จะห้าวขึ้นหรือว่าเสียงใหญ่ขึ้น กลับกันกับเพศหญิงก็คือเสียงจะแหลม แต่เพศชายเสียงจะห้าวเสียงใหญ่เสียงทุ้มนะครับมีหนวดมีเครามีขนขึ้นตามรักแร้ตามขาและ อะไรครับและ ที่รับ กล้ามเนื้อแข็งแรงมากกว่าผู้หญิงแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวโตกว่า รูปร่างมีขนาดใหญ่โตขึ้นแขนขายาว ผลิตเซลล์สืบพันธุ์ที่เรียกว่าอสุจิ อวัยวะเพศมีขนาดเท่ากับผู้ใหญ่ก็ว่าไปนะครับนักเรียนนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของ เพศชายก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลง ภายนอกร่างกาย ทีนี้มาดูครับด้าน อารมณ์ของวัยรุ่น ที่เขากล่าวไว้เมื่อกี้ว่าเป็นวัยพายุบุแคมใช่ไหมครับนักเรียนทีนี้มาดูกัน เพศหญิงก่อน เห็นไหมครับ เพศหญิงทางด้านอารมณ์จะสนใจรูปร่างหน้าตาเป็นพิเศษต้องสวยนะครับออกจากบ้านได้ต้องทาแป้งมองกระจก8 ครั้ง 9 ครั้ง ทาแป้งวันหนึ่ง3 ครั้ง 4 ครั้ง ก่อนออกจากบ้านปากไม่แดงออกไม่ได้นะครับนักเรียนอันนี้ก็คือเป็นไปตามธรรมชาติของเพศหญิงรักสวยรักงามนะครับ เริ่มสนใจเพศตรงข้าม เริ่มสนใจเพศตรงข้าม มีความวิตกกังวลสูงกลัวจะไม่สวยนะครับ มาโรงเรียนกระเป๋าหนังสือ หนังสือไม่มีนะครับนักเรียนมีแต่แป้งมีกระจก มีลิปสีแดงๆไว้ทาปาก ต่อมานะครับ เพศชาย มักมีอารมณ์รุนแรง ในการแสดงออก มีความมั่นใจตนเอง ต้องการแสดงออกอย่างเปิดเผยและต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อน และเป็นจุดเด่นของกลุ่มเพื่อนนะครับนักเรียนชอบคนรุนแรงวัยรุ่น เราสังเกตดูตัวเองนะนักเรียนเพศชาย ว่าเรามีอารมณ์ที่รุนแรงไหม เราเป็นไปตามนี้หรือเปล่าครับทีนี้มาดูต่อไป ทีนี้เรามาดูด้านสังคมของวัยรุ่น การคบเพื่อนจะเปลี่ยนไปจากวัยเด็ก ทีนี้เมื่อเราเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับทีนี้การคบเพื่อน จะหลากหลาย ไม่อยู่แค่กลุ่มเดียวนะครับทีนี้จะมี ทั้งเพื่อนผู้หญิงและเพื่อนผู้ชาย ปะปนกันไปนะครับการคบเพื่อน ด้านสติปัญญาเห็นไหมครับเรียนจะมี พัฒนาการด้านความคิดจะ มีเหตุมีผลมากขึ้น มากกว่าวัยนะครับวัยเด็ก ทีนี้เรามาดูวัยต่อไปนะครับนักเรียน วัยไหนครับวัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่ก็คือวัยไหนครับนักเรียนวัยของ พ่อแม่เรานะครับวัยของพ่อแม่เรา ซึ่งวัยนี้ จะเป็นยังไงเอ่ย วัยผู้ใหญ่ จะเหมือนกับ วัยรุ่นหรือเปล่า พัฒนาการต่างๆของผู้ใหญ่จะเหมือนวัยรุ่นหรือเปล่าครับนักเรียน มาดูนะครับ วัยผู้ใหญ่เขาบอกว่า เป็นวัยที่มีช่วงอายุระหว่าง19 ปีถึง60 ปี 60 ปี เป็นวัยที่ ยังไงครับนักเรียนมีความคิดความอ่าน ที่ ดีขึ้นรอบคอบขึ้นนะครับนักเรียนเอาทีนี้สำหรับวัยผู้ใหญ่ เราจะมาเรียนรู้กันต่อในชั่วโมงต่อไปนะครับนักเรียน เหลือวัยผู้ใหญ่และวัยชรานะครับสำหรับในชั่วโมงนี้ ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียน พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้ากับวัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุ สำหรับคาบนี้ก็ สวัสดีครับ